พี่น้องประชาชน เนื้อนาบุญลูกศิษย์ลูกหาเจ้าพ่อกู่จ๊างทุกๆท่านนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 14 เมษายน ซึ่งก็จะเป็นประเพณี อย่างหนึ่งของมูลนิธิกู่จ๊างที่จะได้ทำกันมาทุกๆปีสืบสานกันมาก็คือ การ สะเดาะเคราะห์นะครับ ซึ่งในปีนี้เราก็ได้เนื้อนาบุญนะครับ ได้รับการอนุเคราะห์นะครับ ร่วมทำบุญจากอาจารย์อนันต์วงศรีใสนะครับ ซึ่งเป็น ผู้มีทรงคุณวุฒินะครับ เป็นผู้ ที่เป็นที่เคารพนับถือของพ่อแม่พี่น้องจังกู่จ๊างนะครับ ซึ่งอาจารย์อนันต์ก็ได้ นำ ก๋วยตี๋นจ้างนะครับ ซึ่งเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของตางลี้นะครับ อาจารย์ได้สนับสนุนให้ตังพี่น้องได้ทำก๋วยตี๋นจ้าง แล้วก็อาจารย์ก็เป็นเจ้าภาพนำก๋วยนี่มาเป็นสังฆทานในการถวายพระสงฆ์ที่จะมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ในค่ำคืนนี้ส่วนหนึ่งนะครับ และส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะ ใช้ในการถวายพระสงฆ์ เป็นสังฆทานในวันที่ 17 ซึ่งจะเป็นประเพณีดำหัวพ่อปู่กู่ช้าง ซึ่งเป็นประเพณีใหญ่ประจำปีของมูลนิธิ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสังฆทานที่จะถวายตุเจ้านะครับ ซึ่งอาจารย์อนันต์ก็จัดมาส่วนยอดนี่นะครับ อาจารย์อนันต์ก็ได้บอกเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่เปิ้นมากราบไหว้พ่อปู่กู่ช้างได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ตัวนะครับ
ชุดละ 1,000
ครับ ก็ชุดละ 1,000 ครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้องที่รับเป็นเจ้าภาพไปก็พอสมควรครับ ซึ่งก็จะดำเนินการต่อไปจนถึงวันที่จะทำบุญในวันที่ 17 นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ วันที่ 17 นะครับ ก็เป็นประเพณีใหญ่ประจำปีของพ่อปู่กู่ช้างอย่างหนึ่ง ก็คือประเพณีดำหัวพ่อปู่กู่ช้าง ซึ่งจะเป็น ประเพณีซึ่งจะเป็นงานพิธีใหญ่ ประจำปี ก็ในปีนี้ก็จะจัดในวันที่ 17 เมษายน 2566 นะครับ ซึ่งในการนี้ก็จะมีพิธี บวงสรวงพิธีพราหมณ์ชุดใหญ่ แล้วก็มี ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ แล้วก็มีพระเดชพระคุณเจ้าพระเทพรัตนะ เจ้าคณะจังหวัดนะครับ ได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทำพิธีครั้งนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ สาธุชนลูกศิษย์ลูกหาพ่อปู่กู่ช้างได้มาร่วมทำบุญกันนะครับ ในการทำบุญนี้ก็จะมีการบวงสรวงในช่วงเช้านะครับ หลังจากนั้น ก็จะมีการ ลูกศิษย์ลูกหาตี้เปิ้นนี่เปิ้นก็จะ มาฟ้อนมารำถวายพ่อปู่กู่ช้าง หลังจากนั้นก็จะมีพิธีสงฆ์สืบชะตาในหอชัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอแนะนำนะครับ อันนี้จะเป็นผ้ายันต์เนาะของพ่อปู่กู่ช้างนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นบารมีคุ้มครอง 1,400 ปี๋นะครับ ซึ่งจัดทำเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2562 นะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในการมี ด้าน
คุ้มภัย
ด้านคุ้มภัยนะครับ ก็ปกป้องคุ้มภัย
เป็นฝนเป็นลม
ครับ จากอุบัติเหตุเภทภัยทั้งหลายนะครับ ก็จะมี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยันต์
ติดรถ
ติดรถ สำหรับติดรถเพื่อเป็นการ เป็นสิริมงคลนะครับ ปกป้องคุ้มภัยให้ปลอดภัย
ตามจิตศรัทธา
แคล้วคลาด
ตามจิตศรัทธา
นะครับ ครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาบูชาเอาได้ตามจิตศรัทธาที่กู่จ๊างนี่ได้เลยนะครับ ทุกเมื่อนะครับ ขอบคุณครับ